โอ้ สุดยอด สุดยอดอาหารนะครับ อย่างหนึ่ง นะ หัวปลา ต้มบ๊วย ใส่เกี๊ยมใส่ผักกาดดอง หัวปลาอะไรก็ได้ ต้มแล้วไม่คาวเพราะว่า พวกผักดองพวกขึ้นช่ายพวกอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้กลิ่นปลาเนี่ย ลดลง นะครับ ลองไปทำกินเองนะครับไปลองทำดูนะ ผม อร่อยมาก อย่างน้อยกินได้3 ชาม เดี๋ยวผมไม่พูดแล้วผมกินก่อนนะเพราะว่ามันอร่อยหิวฮะ อ๋อน้ำซุปนี่สุดยอดแล้ว มาดูกันนะครับวันนี้เรา มาทำ หัวปลา ต้ม นะบ๊วย นะครับ หัวปลาอะไรก็ได้วันนี้ผมได้ หัวปลาแซลมอนมาเขาจะทิ้งขยะแล้วเราก็เก็บไว้กิน นะครับ นี่ผักดองเปรี้ยวนะ ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมใส่เพื่อให้ความ น้ำซุปให้มันเด่นขึ้นความเปรี้ยว เนาะ ผักก็มีขึ้นช่ายมีผักชีนะครับ แล้วก็ฟองเต้าหู้ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำ ฟองเต้าหู้นี่จะทำให้น้ำซุปมันยิ่งเข้มข้น นะหอมขึ้น มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วแต่เราชอบเต้าหู้นะ หมู นะสำหรับคนที่บ้านไม่มีน้ำซุปเราก็ใช้หมูช่วย นะครับ นะมีเห็ดหอมขิง กระเทียมนะครับกระเทียมเอาเป็นทุบๆหน่อยก็ได้นะครับขิงจะเอาทุบก็ได้นะ พริก ถ้าเราพริกขี้ฟ้าคิดว่ามันไม่เผ็ดเราก็ใส่พริกขี้หนูเอา นะครับรสชาติก็มีพริกไทยพวกนี้นะฮะพริกไทยเกลือชูรสน้ำตาลพวกนี้นะครับผม อย่างแรกเราต้องทำก่อนคือ นะบ๊วยแล้วค่อยบีบนะครับ คือต้มน้ำร้อน ลวกหัวปลาก่อน ลวกคาวมันออกก่อน ตอนที่เราสับเนี่ยสับเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาน้ำเกลือเอาเกลือล้างก่อนนะรอบหนึ่งล้างน้ำให้สะอาด นะครับ นะทีนี้เรามาลวก หัวปลาก่อน นะต้มน้ำก่อน ในระหว่างลวกเนี่ยเราจะใส่เหล้าขาวลงไปหน่อยก็ได้นะ เหล้าขาวเพื่อดับกลิ่นนะครับเหล้าขาวดับกลิ่น นะดับกลิ่น ครับทีนี้ปลาเนี่ยน้ำมันเดือดปุ๊บเราใส่หัวปลาเนี่ยเราไม่ต้องไปค้นมันนะเดี๋ยวเราก็ตักขึ้น นะครับแค่ให้มันสะดุ้งน้ำ นะ ให้มันเดือดก็พอแล้ว แค่ลวกๆผัดน้ำร้อนนะให้มันเดือดหน่อย นะครับแค่นั้นเองแล้วก็เราไปล้างน้ำออกอีกที คาวมันช่วยให้ดับคาวไป นะเดี๋ยวผมตักขึ้นก่อนเราเอาขึ้นมานะฮะไอ้ไม่ลวกแป๊บเดียวนะอย่าลวกนานนะครับเดี๋ยวมันจะเปื่อยนะเดี๋ยวทีนี้เราไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อจะล้างคาวมันออกนะครับผม ทีนี้เรามาทำ น้ำกัน นะฟองเต้าหู้เดี๋ยวต้องแช่น้ำก่อน แช่น้ำก่อนเอามาต้มด้วยกันหมูนี่เดี๋ยว ทอดมันแป๊บหนึ่ง หมู นะหมู เราไม่ใส่ก็ได้นะใส่ก็ได้แล้วแต่ ไม่ได้ซีเรียส บางคนจะใส่ปลาหมึกแห้งก็ได้นะทำให้น้ำซุปยิ่งหวานขึ้นปลาหมึกแห้งหรือกุ้งแห้งก็ได้ นะ เอาลงไปคั่วเลย เอาลงไปคั่วมันเลย เราต้องทำน้ำซุปให้อร่อยก่อน ปลาค่อยไว้ที่หลัง นะ ผัดของพวกนี้ให้หอม สำคัญมากพวกนี้นะ เหล้า นะ ไม่มีก็ใส่น้ำเปล่า นะครับ ใส่ลงไปเลย ผักดองนี่ล้างก่อนนะผักดอง ล้างก่อนนะครับผักดอง น้ำซุปไม่พอ ออกมาเยอะ นี่ ใส่ลงไป นะครับ คือพูดไม่ง่ายๆใส่ทุกอย่างลงไปเลยยกเว้นพวกผัก นะ เพื่อจะให้รสชาติมันออกมาก่อน นะครับ นี่ฟองเต้าหู้ใส่เลย แล้วก็เต้าหู้เดี๋ยวค่อยใส่ บ๊วยเนาะบีบมัน นะ ใส่บ๊วยลงไปต้มเพราะว่าอย่าเพิ่งปรุงรสชาติเพราะบ๊วยมันเค็ม นะ ต้มให้มันเดือดเดือดให้มันในนี่เลยนี่ตักน้ำสกปรกออกนะครับ ต้มบ๊วยต้องรสชาติต้องเด่นเนาะ เปรี้ยวเนาะ นะไอ้ตักพวกสกปรกออกนะครับ เปิดไฟเบาลง ต้มมันแป๊บหนึ่ง นะ ในระหว่างนี้เราจะชิมดูนะว่า น้ำซุปเป็นยังไงนะ โอ้เปรี้ยวพอ นะเค็มพอเห็นไหม ก็บ๊วยเนี่ยมันออกเค็มอยู่แล้วเปรี้ยวนี่มาจากผักดอง นะ ขิงต้องหนักขิงไม่พอ ขิงรสชาติขิงต้องหนัก ตอนนี้เราก็ต้มให้รสชาติทับผักทั้งทุกอย่างออกก่อนเราค่อยใส่หัวปลาตอนนี้เราใส่เต้าหู้เลย นะครับ นะ พริกไทย นะขาดไม่ได้ พริกไทยหนักๆหน่อย นะครับ ต้มจนน้ำมันเป็นอย่างนี้นะมันจึงน่ากินถ้าน้ำขาวๆ ขาวๆยิ่งดีเลย ออกสีขาวๆยิ่งดีเลย นะโอ้นี่ นะ ถ้ารสชาติเราไม่พอนี่เราเติมได้นะเติมซีอิ๊วขาว เติมของลงไปนะ แต่เวลาใส่หัวปลาลงไประวังไหม้นะครับ ระวังไหม้นะ เอาเบาไฟ ระวังมันไหม้นะ โอ้โหหม้อนี้ <laughs> ถ้ามีหม้อไฟพวกนี้ไว้ที่หลังถ้ามีหม้อไฟนะครับ แต่ถ้าต้มกินเอง ก็จะใส่หม้อเลยแล้วค่อยใส่ลงมาก็ได้ นะ ครบรสเลย แต่ไม่หวาน เราเขย่าเพื่อจะให้เขย่าเพื่อกลัวมันไหม้คือ ตรงตูดมันนะครับที่ผมเขย่ามัน นะ จริงๆก็สุกแล้วล่ะ เราเอาให้แน่นอน นะครับนี่ ไปเลยนี่ นะครับนี่เป็นไง โอ้ย แน่นอนเลยนี่ กินด้านข้างหมู่บ้านนะครับ ไม่ใช่เฉพาะครอบครัว นะแนวทางให้มีให้ดูแล้วแต่เราจะใส่อะไรขอให้อร่อย นะยังไงก็ได้นะครับทำกับข้าวนะไม่ได้ยากอย่างที่คิดอย่างที่ผมบอกตลอดเวลานะครับ นะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ชอบอะไรใส่ลงไปรสชาติ เรากินได้ นะ คนที่กินด้วยก็โอเค ใช่ไหมอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ตัวเรามันไม่ได้อยู่ที่คนอื่น นะความชอบของเรานะครับ ลองไปทำดูถ้าดีอย่าลืมแชร์ให้เพื่อน นะครับอย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด กระดิ่ง แล้วก็ซับตะไคร้ด้วย ขอบคุณครับจาก Chef Long นะครับ